สวัสดีครับ พวกเรามาพบกับรีวิวโดยคุณครูสรสอีกครั้ง อยากให้คุณครูรีวิวอะไรหลังไมค์มาได้เลยครับ รีวิวเองใช้เองนักเลงพอ วันนี้มาพบกับวิธีการต่อพรบและภาษีรถยนต์ รถจักรยานยนต์ออนไลน์ ด้วยตนเองง่ายๆ ไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้วจ้า เคยไหมครับ กับปัญหาการโดนพี่ตำรวจเรียกตรวจพรบภาษี แล้วไม่มีโดนค่าปรับแพงทีเดียว พรบ หมดอายุภาษีก็ขาด เพราะว่าเหตุผลต่างๆ เช่น งานเยอะ หัวจะปวด ไม่มีเวลาไปทำ บางครั้งไม่ว่าง วันว่างกรมการขนส่งก็ปิด เช่นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ บางครั้งไปแล้วคนเยอะไม่มีคิวไม่สะดวก โดนค่าปรับสูงสุดถึง สองพัน บาท และโดนภาษีย้อนหลังอีก หนักจริงๆ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เพียงแค่คุณหันมาชำระภาษีออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตด้วยตนเองง่ายๆ ไปดูกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับ ทุกคนที่ใช้รถใช้ถนน วันนี้เรามาดูวิธีการลงทะเบียนชำระภาษีรถยนต์ หรือเรียกว่าป้ายวงกลมพร้อมพรบ แบบออนไลน์ไม่ต้องเดินทางเสียเวลาไปที่กรมการขนส่งเลยครับ ไปดูกันเลยครับ ขั้นแรกพิมพ์คำว่ากรมการขนส่งทางบกก่อนเลยนะครับ จากนั้นเข้าไปที่เว็บไซต์กรมการขนส่งทางบก เราจะเห็นหน้าแบบนี้ครับ แล้วก็อธิบดีกรมการขนส่งท่านก็มาบอกว่า เนื่องจากโควิดระบาดกรมการขนส่งเลยจำกัดผู้เข้าใช้บริการคิวที่รอนานแล้วยิ่งนานเข้าไปอีก แนะนำให้ท่านมาลงทะเบียนผ่านเน็ตดีกว่าทำเองที่บ้านได้ด้วย พร้อมแล้วก็กดเลยครับ ถ้าอยากอ่านภาษาไทยก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ ถ้าอยากใช้ภาษาอังกฤษก็ enter site อ่ะครูใช้ภาษาไทยนะครับ จะได้หน้าแบบนี้ครับ ซึ่งเราก็จะงงไปหมดเลยมันอะไรวะเนี่ย รับเรื่องร้องเรียนนู่นนี่นั่น ให้เรากดไปที่บริการผ่านอินเทอร์เน็ตตรงนี้ครับใครอยากอ่านก็อ่านนะ มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์อยู่เยอะแยะนะครับ แต่ว่าเร่งรัดก็กดตรงนี้ครับ จากนั้นเราก็มีเลือกหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นจองทะเบียนรถ จองคิวทำใบขับขี่ประมูลเลขสวยชำระภาษี สอบถามข้อมูลภาษี ขอใบรับรองการจ่าย สำหรับ อี พี นี้เราจะสอนการชำระภาษีผ่านเน็ต ไม่ต้องเดินทางไปที่ขนส่งจตุจักร ขนส่งสวนผัก หรือขนส่งตลิ่งชัน หรือต่างจังหวัด ขนส่งประจำจังหวัดเสียเวลาเดินทาง ผ่านเน็ตดีกว่ายุคนี้ เรียบร้อยครับ ขั้นแรกก่อนนะ ขั้นแรกให้เรา ให้เราลงทะเบียนด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ถ้าใช้งานครั้งแรกก็ต้องลงทะเบียนกดลงทะเบียนก่อนนะครับโดยการกดลงทะเบียนสมาชิกใหม่ แล้วใส่ข้อมูลดังนี้ครับ หนึ่ง เลือกว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปหรือนิติบุคคลที่เป็นบริษัท สมมติประชาชนทั่วไปใส่เลขบัตรประชาชน ชื่อภาษาไทยนามสกุลภาษาไทยไม่ต้องใส่คำนำหน้านายนางนางสาวไม่ต้องใส่นะครับ วันเดือนปีเกิดเลือกใส่เลยกดปฏิทินแล้วมันจะมีให้เลือกนะครับ รหัสผ่านตั้งด้วย alphanumeric ก็คือมีตัวเลขตัวอักษรถ้ามีตัวอักขระพิเศษและตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ได้ยิ่งดี จากนั้นที่อยู่ในการจัดส่งป้ายทะเบียนและพรบมาให้เรานะครับให้เราใส่ที่อยู่ที่เราต้องการที่เขาให้ส่งมาให้นะครับ ในช่องที่อยู่เพื่อจัดส่งเอกสารแต่ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยตามทะเบียนบ้านนะครับตามทะเบียนบ้านที่เราลงทะเบียนไว้กับกรมการปกครองนะ บ้านเลขที่เท่าไรหมู่อะไรอาคารไหนตรอกซอกซอยถนนจังหวัดอำเภอตำบลรหัสไปรษณีย์และเบอร์โทรศัพท์มือถือและอีเมลพร้อมใส่รหัสรักษาความปลอดภัยห้าหลักนะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยอันนี้และอย่าลืมติ๊กรับรองความจริงด้วยจากนั้นกดบันทึกแล้วไปที่ที่อยู่จัดส่งเอกสาร ถ้าเกิดเราจะให้เขาส่งไปที่อยู่บ้านของเราเราก็ติ๊กที่เหมือนอันแรกครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะให้ส่งไปอีกที่หนึ่งเช่นบ้านเราอยู่เชียงใหม่ทะเบียนบ้านเราอยู่เชียงใหม่แต่เราทำงานกรุงเทพเราก็ใส่ที่อยู่กรุงเทพตรงนี้เขาจะได้ส่งเอกสารมากรุงเทพนะไม่งั้นเดี๋ยวมันส่งไปเชียงใหม่นะครับจากนั้นกดบันทึกแล้วไปยืนยันในอีเมลของเรา เราจะได้เลขทะเบียนการใช้งานมาแล้วครับใครอยากให้ทำให้ดูเนี่ยก็ขอสักสิบไลค์แล้วก็พิมพ์มานะครับว่าครูผมทำเองแล้วไม่ได้ทำให้ผมดูหน่อย สมมุติว่าทำได้แล้วนะครับทำได้แล้วไปลงทะเบียนกันต่อเลยชำระภาษีผ่านเน็ตแล้วก็เอาเลขประจำตัวของเรานั่นแหละนะครับรหัสประจำตัวประชาชนน่ะ อ่าแล้วก็รหัสผ่านใส่เข้าไปครับจากนั้นกดเข้าสู่ระบบ เอา ไม่เข้าใส่ก่อน ลืมเปลี่ยนภาษาครับ ได้แล้วครับอ่าก็จะปรากฏชื่อของเรานะครับจากนั้นใครอยากเปลี่ยนข้อมูลอะไรก็เข้ามาเปลี่ยนได้นะครับ บริการที่มีก็คือบริการเดียวเลยครับชำระภาษีรถยนต์ ก็เลือกชำระภาษีผ่านเน็ตหรือจะตรวจสอบผลการชำระภาษีก็ได้นะครับครูเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยไม่มีเวลาไปที่ขนส่งนะครับแล้วก็คนเยอะไม่ปลอดภัยด้วยก็เลยมาชำระผ่านเน็ตนะอันนี้รถคันแรกของครูนะครับก็ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ นะก็ถ้าลงทะเบียนไว้แล้วเนี่ยก็จะมีตรงนี้เลยนะครับครูจะเซ็นเซอร์ทะเบียนไว้นะครับแต่ถ้าเกิดเราจะลงทะเบียนใหม่เพิ่งเคยทำครั้งแรกกดตรงนี้เลยครับประเภทรถเลือกเอาเลยเป็นรถยนต์นั่งไม่เกินเจ็ดคนรถส่วนบุคคล ที่เกินเจ็ดคนเช่นรถตู้เป็นต้นรถแวนหรือรถบรรทุกอ่ากระบะก็ถือว่ารถบรรทุกประเภทหนึ่งนะครับ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์อ่ะครูลงทะเบียน เลือกที่จังหวัดของเรานะครูก็กรุงเทพนะครับอ่าจังหวัดใครจังหวัดมันใส่เลขทะเบียนรถบนเล่มเขียวครับเล่มเขียวไปที่ที่เวลาเราซื้อรถแล้วร้านเขาจะให้มานะครับอ่าถ้าเกิดยังผ่อนไม่หมดก็จะเป็นชื่อของไฟแนนซ์ถ้าผ่อนหมดแล้วก็จะเป็นชื่อของเราใส่เลขทะเบียนลงไป ทะเบียนของครูนะครับ เดี๋ยวจะเซ็นเซอร์ไว้หน่อยนึงนะจ๊ะ จากนั้น กด กดอะไรต่อ กดลงทะเบียนรถเลยครับกดค้นหาได้ไหม อ่าก่อนอื่นกดค้นหาก่อนครับถ้ากดค้นหาเนี่ยแปลว่า เออไม่มีข้อมูลเนี่ยดีแล้วนะแปลว่ายังไม่มีรถเนี่ยเป็นรถของเราจริงๆนะไม่ได้มีใครมาสวมทะเบียนนะครับมันไม่มีข้อมูลอยู่ในระบบมาก่อนนะเป็นรถใหม่นั่นเองนะครับ แล้วเราก็กดลงทะเบียนรถเลยครับ อ่าเมื่อกี้พิมพ์ผิดเอาใหม่อีกรอบนึง กดรถจักรยานยนต์กรุงเทพครับอ๋อลืมใส่ชื่อเจ้าของ อ่ะใส่ชื่อเจ้าของนะก็คือชื่อเราอะนะครับรถของเราถ้ายังไม่ผ่อนไม่หมดก็ใส่ชื่อของไฟแนนซ์ที่เราจัดจด จดจัดผ่อนกับเขานะครับ ถ้าสงสัยก็โทรไปถามศูนย์ร้านที่เราซื้อมาได้นะครับ ครูใส่ชื่อนะ ไม่ต้องใส่คำนำหน้านายนางนางสาวไม่ต้องใส่นะครับใส่ชื่อและเว้นวรรคหนึ่งทีแล้วนามสกุล ไม่แน่ใจว่าทำในโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตได้เปล่านะครับแนะนำให้ทำในคอมง่ายกว่าจากนั้นกดบันทึกครับผมโบะเข้าให้อ๋อต้องระบุจังหวัดด้วยอ่าลืมจังหวัดกรุงเทพมหานคร อ่าต้องคลิกเอา อ่าเรียบร้อยครับกดบันทึก ลงทะเบียนรถเรียบร้อยแล้วจ้า อ่ารถก็จะมาอยู่ข้างล่างแล้วครับ มาเพิ่มทะเบียนตรงนี้ครับ ครูขอให้เห็นไหมครับครูก็จะมีรถ คันเก่ากับคันใหม่นะก็จะมีรถเพิ่มนะครับก็ประชาชนหนึ่งคนมีรถได้ไม่จำกัดนะครับแต่ยิ่งครอบครองรถเยอะก็ยิ่งเสียภาษีเยอะนะใครครอบครองรถไม่เสียภาษีก็ผิดกฎหมายนะครับ จริงๆแล้วมันก็ถ้าจอดอยู่บ้านมันก็ไม่มีใครมาว่าแต่ถ้าเอาวิ่งบนถนนสาธารณะหรือทางหลวงเมื่อไหร่เนี่ยตำรวจมีสิทธิ์จับเราได้ถ้าเราไม่มีใบป้ายภาษีไงดังนั้นไม่คุ้มนะโดนปรับทีเดียวไม่คุ้มแล้วครับจ่ายดีกว่ารถ มอไซค์ใช้งาน ตีว่าวันละสองบาทอ่ะ ปีปีนึงก็ห้าร้อยหกร้อยถ้าเป็นรถเล็กก็สามร้อยเองนะครับ ถ้าเป็นอย่าง พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี เนี่ยก็อาจจะหกร้อยกว่าบาทแต่ถ้าเกิดเป็น Honda Wave ธรรมดาเลยรถจ่ายตลาดเนี่ยหนึ่งร้อยสิบ ซี ซี เนี่ย ปีหนึ่งสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทเองถูกมากเลยนะครับสามร้อยบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พร้อมแล้วก็ไปลุยกันต่อเลยครับทีนี้เราจะลงทะเบียนขั้นตอนการลงทะเบียนรถเลือกรถก่อนครับแล้วกดตรงนี้ครับ หนึ่งต้องกดตรงนี้นะเลือกรถที่เราจะลงทะเบียนนะครับ ดูทะเบียนให้ตรงด้วยแล้วก็ชื่อเจ้าของเป็นของเราจากนั้นกดยื่นชำระภาษีเลยนะครับขั้นตอนนี้ทำเองได้ไม่ต้องไปให้เขาทำให้บางทีร้านคิดร้อยนึงอ่ะทำเองไม่เสียตังค์สักบาทเลยครับ มันก็จะบอกเงื่อนไขว่า อะไรอ่านเอาเองนะแต่สำคัญคือถ้าเกิดรถเก่า หรือรถที่ไปดัดแปลงเช่นในเล่มเขียนว่าเครื่องยนต์ปกติแต่ว่าไปดัดแปลงไปติดแก๊สไปเปลี่ยนระบบมอเตอร์ไฟฟ้าอะไรมาอันนี้ต้องแจ้งขนส่งแต่ถ้าเกิดเดิมๆเลยเนี่ย ก็ชำระได้เลยครับแต่ชำระได้ ก่อนล่วงหน้าหมดอายุไม่เกินเก้าสิบวันนะแต่หลังได้ไม่เกินหนึ่งปีถ้าก่อน ก่อนสี่เดือนเนี่ยไม่ได้นะครับก่อนสามเดือนหมดอายุได้ถ้าหมดอายุธันวาเนี่ยไปชำระสักเดือนตุลาเนี่ยไหวอยู่นะครับ ถ้าช้าก็โดนปรับวันละเดือนละ บาทนะน่าจะเดือนละบาทครับกดยอมรับ ได้แล้วครับก็จะขึ้นรายละเอียดรถนะครับว่าอันนี้เป็นรถอะไร Honda หมดอายุสิบเอ็ดมีนานี่วันนี้หมดไปแล้วครับวันนี้สิบสี่พฤษภาแล้วแต่ยังไม่เกินสามเดือนนะครับใกล้จะหมดแล้วนะ ดังนั้นต้องรีบต่อครับต้องรีบต่อนะก็เช็ครายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับชื่อรถ เลขทะเบียนเป็นของเราหมดหรือเปล่าทั้งชื่อทั้งเลขทะเบียนยี่ห้อสีถ้าเราไม่ได้ทำอะไรกับรถเดิมๆก็ กดพรบครับว่ามีหรือยัง ซึ่ง ซื้อออนไลน์ง่ายกว่าครับเพราะว่าพรบมันหมดอายุคู่กับป้ายวงกลมแหละนะเขาไปคู่กันนะครับดังนั้นต่อคู่ไปเลยไม่ต้องจำนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไปทะลึ่งไปซื้อพรบมาก่อนก็กดมีแล้วได้นะ แต่ถ้าเกิด ไปกดมีแล้วไม่อยากจ่ายเนี่ยแล้วไปตรวจสอบแล้วมันไม่มีเนี่ยมันผิดกฎหมายนะครับดังนั้นซื้อพรบออนไลน์ง่ายกว่าครับคลิกไปเลยซื้อพรบออนไลน์ทีนี้ก็เลือกบริษัทเลยครับจะเอาบริษัทอะไรดีเนาะมีอะไรบ้างครับ มีเทเวศกับวิริยะ อ่ะ ไม่ได้โฆษณาครับ นะแต่ถ้าเกิดวิริยะอยากจะให้สปอนเซอร์ก็ <laughs> คอมเมนต์ได้บ้านครูเนี่ยใช้วิริยะ ตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วนะครับก็ ก็สะดวกดีนะอ่ะก็แล้วแต่เรานะครับได้สองเจ้านะ จริงๆมีเยอะเลยนะครับแต่ว่าสองเจ้านี้เนี่ยเขาโคกับขนส่งนะก็เลือกเอานะครับเลือกเอาครูกดวิริยะนะครับ จากนั้นเลขที่กรรมฐาน เรายังไม่มีใช่ไหมต้องซื้อพรบก่อนนะครับกดซื้อเลยครับ เดี๋ยวก็จะบอกรายละเอียดนะครับก็จะลิงก์ไปที่วิริยะถ้าใครอยากจะกดเทเวศก็ ก็กดนะ ค่าใช้จ่ายเขาคำนวณมาให้เรียบร้อยเลยครับ เอ่อรถจักรยานยนต์อะไรตัวถังอะไรไหมครับเพราะว่าระบบเนี่ยมันลงทะเบียนไว้แล้วเนื่องจากตอนเราซื้อรถครั้งแรกเนี่ย ทางศูนย์เนี่ยเขาจะ ส่วนมากเขาจะแถมพรบจริงๆไม่ได้แถมนะครับเขาคิดตังรวมทะเบียนไปแล้วนะครับตอนที่เราจ่ายครั้งแรกดังนั้นข้อมูลจะอยู่ในระบบถ้าเป็นไปได้ก็เลือก บริษัทประกันภัยเจ้าเดิมกับตอนที่ซื้อครั้งแรกก็ได้ อันนี้รถคันนี้อายุหนึ่งต่อทะเบียนครั้งที่สองนะ ครั้งที่สองแล้วนะครับ ดังนั้นก็เลยมีเลขทะเบียนเลขตัวถังอะไรเรียบร้อยแล้วเลขเครื่องยนต์นะครับ หมดหมดภาษีไปสองเดือนแล้ว ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ สองหกหกบาท โอ้โห ปีหนึ่งมีสามร้อยสิบห้าวัน ค่าใช้จ่ายสองหกหกบาท เฉลี่ยวันละบาทนิดๆ ไม่ใช่ดิครูหารผิดเอาใหม่ ต้องเอาสองหกหกตั้ง สองหกจุดหกเจ็ด หารสามร้อยหกสิบห้าวัน ปีหนึ่งเจ็ดสิบสามสตางค์นี่ครับ ไม่ถึงบาทเลย เพื่อความปลอดภัยถ้าชนถ้าตายขึ้นมาเนี่ย คนข้างหลังเราก็ได้แล้วก็คุ้มครองผู้ประสบภัยด้วยครับ ดังนั้น อย่าหลีกเลี่ยงเลยครับ ภาษีพรบจำเป็นนะ เอาใส่ชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชน หรือพาสปอร์ตถ้าเป็นชาวต่างชาตินะครับ แล้วเบอร์มือถือใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะครับ อีเมล ถ้าใครอยากให้เขาส่งไปที่อีเมลก็ใส่นะครับ อ่าครูก็ใส่แล้วกัน เพราะว่าอะไรสะดวกดีครับ ยุคนี้นะ ถ้าส่งจดหมายไปที่บ้านเราย้ายที่อยู่เนี่ยก็ไม่ได้จดหมายอีกนะครับ ดังนั้นใส่อีเมลง่ายกว่า เปิดเผยตัวตนได้ครับ เรื่องแบบนี้นะ หน่วยงานรัฐนะครับ กรมการขนส่งทางบก เชื่อถือได้ ไม่เอาข้อมูลเราไปปูยี่ปูยำแน่นอน เพราะว่าเป็นหน่วยงานรัฐนะครับ ที่อยู่ล่ะ อืม ที่อยู่นะครับ เอาใส่ลงไป ใส่ลงไป เออ เอาเช็ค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  อ่ะ แล้วก็ซอยไม่มี ถนนไม่มี ถนนจรัญจังหวัดกรุงเทพมหานคร อำเภอเขตบางกอกน้อย ตำบลบางขุนศรีนะครับ ซอยไม่มี หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ อ่า ทั้งหมดถูกหมดแล้วนะครับ อ่า อันนี้มันความยาวห้ามเกินสิบห้าด้วย อ่า ได้ไหมเอ่อ คอนโดมันชื่อยาวนะครับ ปกติ ปกติชื่อคอนโดมันยาวไง อ่า เขาไม่ยอมด้วยสิ เอ็น ดี โอ จรัญอืม ใส่ตัวอักษรไม่ได้ด้วยนะครับ ทำยังไงดีล่ะ อ่ะมาใส่ตรงนี้แล้วกัน ครับ ทีนี้เราเลือกได้ว่าจะให้ส่งอีเมลอย่างเดียว หรือได้รับอีเมลบอกไปรษณีย์และเขาเน้นว่าถ้าส่งอีเมลอย่างเดียว เราจะได้รับกรมธรรม์แบบอิเล็กทรอนิกส์ e-policy นะด้วยนะ จริงๆอันนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตำรวจ ตำรวจงงอ่ะ ครูแนะนำเอาเป็น เมลบอกไปรษณีย์ดีกว่านะ ก็ บริษัทมันส่งให้เราฟรีนะครับ แต่ว่าถ้าในอนาคตแบบนี้น่าจะดีนะ ก็คือถ้าโดนเรียกเนี่ยก็โชว์ให้ดูในมือถือเลยนะครับ แต่ว่ายังถ้าแบบนี้จะได้แบบกระดาษ ครู ครูว่ายังไงเราก็ต้องใช้ป้ายวงกลมอ่ะ ดังนั้นเอาแบบเอาแบบอีเมลไปรษณีย์ดีกว่าครับ เบี้ยประกันภัยถูกมากเลย สองร้อยสี่สิบแปด บาท ภาษี สิบเจ็ด บาท อากรอีกค่าแต้มหนึ่งบาท แล้วก็เบี้ยรวมเนี่ย สองหกหกจุดหกเจ็ด นะครับ พร้อมแล้วกดเงื่อนไขอ่านก่อนก็ดีนะครับ แต่ว่าไปเลยครับ กดข้าพเจ้ายอมรับ บันทึกข้อมูลตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เรียบร้อย จากนั้นกด บันทึกข้อมูลได้เลยครับ ปึกเข้าให้ ก็ เขาก็จะให้เราตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งก่อนชำระเงินนะครับ ดูให้เรียบร้อยห้ามผิดแม้แต่ตัวเดียว หนึ่งหนึ่งศูนย์สองศูนย์ ที่อยู่ต่างๆเรียบร้อยก็ไปหน้าชำระเงินเลยครับ ทีนี้เขาจะให้เราชำระผ่านบัตร เครดิต สะดวกหรือไม่นะครับ ถ้าไม่สะดวกก็ อาจจะชำระออนไลน์ไม่ได้นะ ต้องมีบัตรนะครับ แต่ถ้าเกิดเราสามารถใช้พวก True Money Wallet ก็ชำระได้เช่นเดียวกัน เอาอย่างนี้ ใครอยากให้ครู สอนวิธีการชำระเงินผ่าน True Money Wallet แบบไม่มีบัตรก็ชำระได้ ก็ขอสัก หนึ่งร้อยไลค์นะครับ แล้วพิมพ์ขอมาในคอมเมนต์ว่าครูครับช่วยทำคลิปสอนชำระเงินผ่าน True Money หน่อยครับ ผมมีแอป True Money เซเว่น แต่ผมไม่มีบัตรเครดิตครับ ไม่สะดวกเดินทางไปขนส่งครับ พิมพ์มานะครับ เดี๋ยวจัดให้เลย ตอนนี้ครูจะชำระเงินผ่านอันนี้ก่อนนะ หน้านี้ครูก็จะ ใส่ข้อมูลทั้งหมดนะครับ หมายเลขบัตรของเรา บัตรเครดิตก็ได้ บัตรเดบิตก็ได้ ถ้าไม่มีบัตรใช้แอป True Money ก็ได้นะครับ ใครอยากให้สอนวิธีการ ใช้แอป True Money จ่ายก็ขอสัก หนึ่งร้อยไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์มานะ ช่วยกันกดแป๊บเดียวก็ได้แล้วครับ ตรงนี้เดี๋ยวครูจะข้ามขั้นตอนเพราะมันเป็นข้อมูลสำคัญนะครับ ใส่อะไรบ้าง ใส่อะไรบ้าง ใส่เลขบัตร ใส่วันหมดอายุ ใส่ชื่อบนบัตรธนาคารอะไร ใครออกบัตรให้ แล้วก็เลขด้านหลังบัตรที่สำคัญมากๆ เลขรหัสลับ ซี วี วี สามหลักนะครับ อ่ะครูขอ วาร์ปก่อนนะจ๊ะ อ่าเรียบร้อยครับ เมื่อชำระพรบออนไลน์เสร็จแล้วตัดบัตรเครดิตนะครับ ก็จะได้รหัสตรงนี้เอาไว้อ้างอิงนะครับ อ่าเห็นไหมครับชำระเรียบร้อยแล้วนะ เลขทะเบียนนี้นะครับ ของวิริยะประกันภัย จากนั้นกดตกลง เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอก่อนนะ รอระบบอัปเดตก่อนนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดว่าตอนนี้เราทำการ ตรวจสอบกรมธรรม์ออนไลน์สิ อ่าเอาใหม่ ต้องเข้าใหม่เลยต้องเข้าใหม่อีกรอบนะครับ เพราะว่ามันเกินเวลาไม่เป็นไรอ่ะเข้าใหม่อีกรอบครับ ใส่รหัสผ่านที่ถูกต้อง ทีนี้ขั้นตอนนี้ถ้าเราไปเช็คในอีเมลเราจะเกิดอะไรขึ้นครับ อ่า นี่คือหน้าในอีเมลเรานะครับ ก็วิริยะเขาก็จะส่งกรมธรรม์มาเห็นไหมครับ ส่งกรมธรรม์มาแล้ว ส่งกรมธรรม์มาแล้วกดเข้าไปครับ นี่ครับ ได้เรียบร้อยครับ เขาก็จะบอกว่า เอ่อ ให้ดาวน์โหลดเอกสารได้เลยนะครับ กดโหลดปุ๊บ นี่ครับ เป็นไงครับ ไวไหมครับ ถ้าไปที่ร้านโดนค่าทำร้อยหนึ่งครับ ทำเองฟรีๆเลยนะ แล้วเราก็ปริ้นอันนี้ครับ หรือว่าจะเซฟใส่มือถือให้ตำรวจดูก็ได้ ผมจ่าผมจ่ายภาษีถูกต้องจ่าจับผมไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวผมฟ้องกลับนะ แต่ถ้าจ่าบอกเฮ้ยเนี่ย Photoshop หรือเปล่า เดี๋ยวเขาจะ ไม่เกินเจ็ดวันเขาจะส่งตัวจริงมาให้ที่อยู่เมื่อกี้ที่เรากรอกให้นะครับอ่ะทีนี้พอเรามีพรบแล้วเราก็จะต่อภาษีต่อเลยครับนะเข้าสู่ระบบนะ ไปคู่กันนะครับ เอามาเอาเฮ้ยไม่ได้เอาใหม่ เดี๋ยว อ่ามาแล้วครับ เอา ออกก่อน ชำระภาษีผ่านเน็ต ไป ยอมรับ เรียบร้อยครับอ่ามาหน้านี้นะครับข้อมูลยื่นชำระภาษี ข้อมูลพรบ ก็มีแล้วครับมีแล้วนะพอเมื่อกี้ซื้อแล้ว มีแล้วคือ บริษัทอะไรบริษัทวิริยะครับเห็นไหมคือถ้าเกิดเราซื้อกับกรมการขนส่งเนี่ยมันจะมีอยู่สองเจ้าเทเวศกับวิริยะแต่ถ้าเราซื้อเองก็จะมีหลายเจ้านะเมื่อกี้เรา เมื่อกี้เราซื้อไปแล้วนี่หว่า ไหนดูตรวจสอบกรมธรรม์ออนไลน์สิไม่ได้ด้วยนะครับ เราซื้อไปแล้วอ่ะกดมีแล้วเลยนะ ซื้อแล้วกดมีแล้วแล้วเลือกบริษัท วิริยะประกันภัยอยู่ไหน เนี่ยวิริยะต้องเข้านะครับสปอนเซอร์นะครับเลขที่กรมธรรม์บาร์โค้ดไปดูในอีเมลเมื่อกี้ของเรานะครับ เลขที่กรมธรรม์ เลขที่กรมธรรม์อยู่ไหนจ้า ดูตรงไหนแล้วครับ <laughs> เลขบาร์โค้ด ให้ดูเลขบาร์โค้ด เลขบาร์โค้ด เดี๋ยวนะช่วยกันหาครับเลขที่กรมธรรม์อยู่ไหน รึบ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 เลขที่กรมธรรม์ อ่านี่กรมพันกรมธรรม์เลขที่นะครับ หกห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งใช่ไหม สี่หกเก้าสองศูนย์ห้าเจ็ด ภาษี ภาษีอ่าเมื่อกี้ค่ากรมธรรม์ เกือบเกือบสองร้อยกว่าบาทสามร้อยนะครับสองหกหกภาษีอีกหนึ่งร้อยแล้วก็โดนปรับสามบาท สามบาทนี่มาจากเกินสามเดือนมีนานะครับก็ มีนาก็เป็นมีนาเมษาพฤษภา สามเดือนก็โดนค่าปรับพิเศษสามบาทแล้วค่าจัดส่งอีกสามสิบสองบาทรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท ก็อย่าไปกรอกข้อมูลปลอมนะครับผิดทางอาญาตอนนี้ครูไม่มั่นใจเลขเลขกรมธรรม์บาร์โค้ดมันคือเลขที่โชว์อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะเลขกรมธรรม์บาร์โค้ดเดี๋ยวขอดูอีกทีนะครับ อ่าพอเรากรอกทั้งหมดเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทพอเราจ่ายค่าพรบไปแล้วใช่ไหมครับเลขที่กรมธรรม์ก็ดูในใบพรบที่เขาส่งมาให้ที่บ้านหรือทางอีเมลที่เราติ๊กอีเมลวันสิ้นสุดก็คือวันที่ต่อจากวันเดิมของปีที่แล้วที่หมดนั่นเอง กรอกสถานที่จัดส่งเอกสาร รวมทั้งหมด ภาษีหนึ่งร้อยเงินเพิ่มสามบาทค่าส่งสามสิบสองรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบห้า สถานที่จัดส่ง ข้อมูลที่ท่านระบุมีผลทางกฎหมาย ตกลงไปดีครับผมคนดีครับ ที่จะส่งอ่ะส่งที่ไหนครับ ที่อยู่สมาชิกที่อยู่จัดส่งเอกสาร ที่อยู่พวกกัน ใส่ชื่อไปครับชื่อของเรา นามสกุลของเรา ครับที่อยู่ก็เป็นที่อยู่จะส่งเอกสารแล้วกันนะแล้วแต่เราจะเลือกนะครับ จากนั้นเลือกวิธีการจ่ายตังค์ ก็ ค่าใช้จ่ายก็คือภาษีหนึ่งร้อยนะครับเงินเพิ่มสามบาทโดนปรับไปสามเดือนจ่ายช้าแล้วก็ค่าส่งเอกสารสามสิบสองบาทนะครับดังนั้นถ้าใครไม่อยากเสียสามบาทนี้ก็ไปจ่ายให้ก่อนกำหนดนะจ่ายก่อนกำหนดนะอย่าไปจ่ายหลังนะหรือจ่ายในเดือนที่หมดอายุจะไม่โดนนะครับ จ่ายผ่านบัตรเครดิตจ่ายผ่านแบงก์จ่ายผ่านเคาน์เตอร์เอาจ่ายผ่านบัตรไปเลยแล้วกันไว้ดีนะครับ จากนั้นกดตกลง ข้อควรระวังในการจ่ายเงินผ่านเน็ต อย่าไปกดซ้ำๆ เดี๋ยวมันจะโดนหักหลายรอบนั่นเองใจเย็นๆนะครับ กดตกลง การยื่นชำระกลับต้องชำระเงินภายในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หกห้า ถ้าพ้น ยืนยันสิครับ บันทึกสำเร็จ อ่ะเขาก็จะพาเราไปโดนเสียตังค์อีกแล้ว เอ๊ะเมื่อก่อนมันไม่ได้จ่ายยากขนาดนี้นะ อ่ะ ก็เหมือนเดิมครับ เราก็ต้องกรอกข้อมูลเพื่อจ่ายเหมือนเดิมตัดผ่าน ดี แอล ที อี Pay นะ จำนวนเงิน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาท โดนค่าปรับ สาม บาทนะครับ เลือกบัตรประเภทของบัตรเราเจ้าของบัตรนะครับ และเลขบัตรประเทศ แล้วก็ ที่อยู่หลังบัตร รหัส วันหมดอายุของบัตร เดือนหมดอายุของบัตร แล้วก็ ซี ซี วี ขั้นตอนนี้ครูจะขออนุญาตข้ามเนื่องจากเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ เปิดวาร์ป พอเราจ่ายผ่านกรุงศรี e-payment เรียบร้อยแล้ว เขาก็จะ บอกว่าทำรายการสำเร็จแล้วจ้า จะขึ้นเห็นไหมครับ ขึ้นว่า กำลังดำเนินการในการทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มีพรบแล้ว อันนี้กำลังดำเนินการ น่าจะเป็นการ จ่ายภาษีอยู่ระหว่างตรวจสอบนะครับ ขอดูสักรอบ นี่ครับ ก็จะมีขั้นตอนที่เรา ดูตรงนี้ก็คือ อันนี้อะไรเนี่ย วันที่ยื่นชำระ ยี่สิบสอง เดือนสี่ ห้าแปด โอเค อ่ะ ก็นี่ประวัติเก่านะ ปีห้าแปด รถคันนี้ ปีห้าแปด หืม ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ อ่ะ ก็ เสร็จสิ้นขั้นตอนการยื่นทะเบียน ยื่นขอชำระภาษีพรบป้ายวงกลมออนไลน์นะครับ ทีนี้มีคนถามเข้ามาว่าครูแล้วอีกคันนึงล่ะ คันนี้เนี่ยมันกดไม่ได้ครับ คันนี้กดไม่ได้ เพราะอะไรมันบอกว่า ต้องตรวจตรอก่อนรถที่อายุเกินเจ็ดปีเนี่ยยื่นออนไลน์ไม่ได้นี่ข้อจำกัดนะ รถจักรยานยนต์อายุเกินเจ็ดปียื่นออนไลน์ไม่ได้นะครับ ต้องไปตรวจต้องไปยื่นขนส่งเท่านั้นนะครับ เพราะว่ารถมัน ถือว่าเป็นรถที่อายุเกินเจ็ดปีขึ้นไป จะเป็นรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์ก็ตามเนี่ย ถือว่าเครื่องเริ่มเสื่อมสภาพนะครับ ต้องตรวจตรอก่อน โดนค่าตรวจร้อยกว่าบาทนะ ก็บางทีก็ไม่ถึง แล้วแต่ แล้วแต่ศูนย์นะ แต่ถ้าเกิดตรวจหน้าขนส่งเนี่ยก็ไม่แพงมากนะ แต่ก็ แต่ครูก็ไม่เห็นเขาทำอะไรเยอะนะครับ ที่ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ ก่อนจบมาดูข้อดีข้อเสียของการใช้วิธีลงทะเบียนพรบด้วยตนเอง ข้อดีหนึ่งสะดวกไม่มีค่าธรรมเนียม แล้วก็ทำได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุดแค่ต่อเน็ตเท่านั้นเอง ส่วนข้อจำกัดก็คือ หนึ่ง มันทำเองยากถ้าไม่เก่งคอม ต้องมีบัตรเครดิตหรือเดบิต อาจผิดโดยไม่ตั้งใจก็คือเราใส่ข้อมูลผิดนั่นเอง ขอบคุณที่รับชมจ้า คุณภาพได้เก้าแล้วกันแอบยากนิดหน่อยแต่ราคาสิบเต็มสิบ เพราะไม่เสียค่าธรรมเนียมถูกกว่าไปขนส่งอีกจ้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ